ให้เราหลับตาเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราในค่ำคืนนี้ ให้เราได้เข้าใจถึงท่าทีการวางตัวที่ถูกต้องและวิธีคิดต่อตัวเราเองและต่อพระองค์ อย่างถูกต้องเพื่อจะไม่เป็นภัยต่อตัวเราเองและจะไม่เป็นภัยต่อคนอื่น ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ครับ ทบทวนนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเราคุยเรื่องของผู้นำจิตวิญญาณลงนรกนะครับก็ลงนรกทั้งผู้นำทั้งผู้ตามนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามีกระแส คนเยอะแยะนะครับก็พยายามตั้งตัวเองเป็นผู้นำจิตวิญญาณ นะครับเพราะว่าถ้าทำสำเร็จก็หาเงินง่ายนะครับใครก็ตามที่เริ่มเป็นผู้นำจิตวิญญาณก็จะมีช่องทางหาเงินมากขึ้นนะครับ แต่ปัญหาคือว่าในสังคมคริสเตียนเนี่ยไอ้คำคำนี้เนี่ยมันมีมานานมากๆแล้วนะครับในสังคมของพวกเรา นะครับมีมาตั้งแต่สมัยพระคัมภีร์ นี่คือการที่ใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อจริงไม่เชื่อจริงก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่า ก็เป็นผู้นำจิตวิญญาณของคนหลายคนก็ตั้งกฎตั้งอะไรขึ้นมาเป็นกฎของเขาเองพระเจ้าไม่ได้พูดแต่ว่าเขาก็ตั้งกฎขึ้นมาแล้วก็คนหลายคนก็หลงเชื่อนะครับ แล้วพระเยซูก็ตักเตือนว่า ไอ้ผู้นำแบบนั้นนะครับมันก็พาคนลงบ่อกันเท่านั้นเองเป็นคนตาบอดทั้งคู่นะครับคนตาบอดก็ไม่สามารถนำคนตาบอดได้นะครับ แล้วอย่างข้อสรุปในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราคุยกันก็คือว่า ผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละก็คือพระเยซูคริสต์นะครับถ้านอกนั้นโผล่ขึ้นมาอีกก็คือคนที่นำลงนรกอย่างเดียว ไม่ได้นำไปสวรรค์หรอกนะครับอ่ะเรามาดูด้วยกัน เราดูยอห์นขอโทษครับ มัทธิวบทที่3นะครับผมจะอ่านให้ฟัง คราวนั้นยอห์นผู้ให้รับบัพติศมามาประกาศในถิ่นทุรกันดารแคว้นยูเดียว่า จงกลับใจสมัยเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วยอห์นผู้นี้แหละซึ่งตรัสถึงโดยอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่า เสียงผู้ร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงเตรียมมรรคาแห่งพระเจ้า จงกระทำหนทางของพระองค์ให้ตรงไป เสื้อผ้าของยอห์นผู้นี้ทำด้วยขนอูฐและท่านใช้หนังสัตว์คาดเอวอาหารของท่านคือจักจั่นและน้ำผึ้งป่า ขณะนั้นชาวกรุงเยรูซาเล็มและคนทั่วแคว้นยูเดียและคนทั่วลุ่มน้ำ จอร์แดน ก็ออกไปหายอห์นสารภาพความผิดของตนและรับบัพติศมาจากยอห์นในแม่น้ำจอร์แดน ครั้นยอห์นเห็นพวกฟาริสีและพวกซาดูสีพากันมาเป็นอันมากก็เพื่อจะรับบัพติศมา ท่านจึงกล่าวแก่เขาว่า เจ้าชาติงูร้ายใครได้เตือนเจ้าให้หนีจากพระอาชญาซึ่งมาถึง ฉะนั้นจงพิสูจน์การกลับใจของเจ้าด้วยผลที่เกิดขึ้น อย่าเหมาเอาว่าเจ้ามีอับราฮัมเป็นบิดาเพราะว่าเราบอกเจ้าว่า พระเจ้าทรงฤทธิ์จะให้บุตรเกิดขึ้นแก่อับราฮัมจากก้อนหินเหล่านี้ได้บัดนี้ ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้วและทุกคนที่ไม่เกิดผลอันดีจะต้องตัดทิ้งและโยนในกองไฟ เราให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยน้ำ แสดงว่ากลับใจใหม่ก็จริงแต่พระองค์ผู้ทรงมาภายหลังเรา มีฤทธิ์อำนาจยิ่งกว่า ซึ่งเราไม่คู่ควรแม้จะถอดฉลองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะทรงให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ พระหัตถ์ของพระองค์ถือพลั่วพร้อมแล้วและจะทรงชำระลานข้าวของพระองค์ให้ทั่ว พระองค์จะทรงเก็บข้าวของพระองค์ไว้ในยุ้งฉางแต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ แล้วพระเยซูเสด็จจากแคว้นกาลิลีมาหายอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนเพื่อจะรับบัพติศมาจากท่าน แต่ยอห์นทูลห้ามพระองค์ว่า ถ้าพระองค์ต้องการจะรับบัพติศมาจากพระองค์ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์ แต่พระเยซูตรัสตอบยอห์นว่าบัดนี้จงยอมเถิด เพราะสมควรที่เราทั้งหลายจะกระทำตามสิ่งที่ชอบธรรมทุกประการ แล้วยอห์นก็ยอมครั้นพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้วในทันใดนั้นก็เสด็จขึ้นจากน้ำฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ได้ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าดุจนกพิราบมาสถิตอยู่บนพระองค์ และนี่แน่มีพระสุรเสียงตรัสมาจากฟ้าสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมากนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของยอห์นผู้ให้บัพติศมานะครับแล้วก็เรื่องราวของพระเยซูคริสต์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือยอห์นเป็นผู้ให้บัพติศมาเสร็จแล้วในตอนท้าย พระเยซูคริสต์ก็มาทำไม มารับบัพติศมาจากยอห์น นะครับ โอเคสิ่งที่ยอห์นรู้ก็คือรู้แหละว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและยังบอกด้วยซ้ำว่าจริงๆพระเยซูคริสต์ไม่ควรมารับบัพติศมาจากเขาแต่เขาเองต่างหากต้องรับบัพติศมาจากพระเยซูคริสต์ นะครับแล้วพระเยซูคริสต์ทรงทราบว่าพระองค์เป็นใครแล้วก็รู้ว่ายอห์นเป็นใครแต่พระองค์ก็บอกว่าทำเถอะนะสมควรที่จะทำอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ยอห์นทราบแล้วก็พระเยซูรู้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเรามองจากสายตาของคนข้างนอกเนี่ยเราเห็นอะไรหรือคนในสมัยนั้นเขาเห็นอะไร คนอาจจะล่ำลือกันว่าเนี่ย พระเยซูอ่ะไปรับบัพติศมาจากยอห์น อ่ะโอเคเอาแค่นี้ก่อน คำถาม ใครเป็นผู้นำจิตวิญญาณในสมัยนั้น โดยภาพที่เราเห็นโดยข่าวที่เราทราบเขาลือกันว่าเขาเล่ากันว่า เพราะคงมีไม่กี่คนหรอกครับทราบว่ายอห์นกับพระเยซูคุยอะไรกัน นะครับจะมีสักกี่คนเชียวที่ทราบว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า นะครับจะมีสักกี่คนที่ทราบว่าจริงๆแล้วยอห์นคิดอะไรอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คนเห็นหรือสิ่งที่คนล่ำลือกันก็คือยอห์นเป็นผู้นำจิตวิญญาณ และหนึ่งในผู้ติดตามหรือสาวกของยอห์นก็คือใครก็คือพระเยซูถูกไหมฮะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยพี่น้องคิดว่าภาพอย่างนี้เนี่ยมันยังมีอยู่ในปัจจุบันไหม คือครั้งนั้นนี่คือหนักเลยนะไอ้ภาพที่เราเล่าจากพระคัมภีร์นี่คือภาพที่หนักหนักเลยนะครับ คือการที่คนเข้าใจว่าผู้นำจิตวิญญาณคือยอห์นซึ่งเป็นมนุษย์ ส่วนพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าก็เป็นสาวกหรือผู้ติดตามผู้นำจิตวิญญาณนี่มันเป็นตรรกะวิบัติเลยนะนี่คือสิ่งที่คนเข้าใจผิดกันเลยนะ ข้อเท็จจริงคืออะไรก็มีแค่นั้นแหละคือยอห์นให้บัพติศมาและพระเยซูคริสต์รับบัพติศมาแต่เราเข้าใจไปว่าอะไรเราคิดเป็นตัวเป็นตะหรือพูดกันไปเองคิดกันไปเองด้วยภาพที่เห็นว่าอะไร นะใครทำสิ่งที่ ยิ่งใหญ่กว่าใครทำสิ่งที่มันดู อลังการดูอะไรกว่าผู้นั้นก็เป็นผู้นำจิตวิญญาณหมด ซึ่งตรงนี้แหละจะชี้ชัดๆเลยว่า ตอนนั้นถามว่าพระเยซูทำอะไรไม่ได้ทำอะไรนะ ก็แค่อะไร ก็แค่มารับบัพติศมาจากยอห์นแต่ยอห์นทำอะไร ยอห์นทั้งประกาศแผ่นดินของพระเจ้าทั้งทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะแล้วจริงๆคนก็เชื่อว่ายอห์นนี่แหละคือพระคริสต์ นะครับพูดง่ายๆว่าตอนนั้นยอห์นนั่นแหละที่คนเข้าใจว่าเป็น ผู้นำจิตวิญญาณ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่สมัยพวกเราที่เข้าใจผิดแต่จริงๆเนี่ยไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันเข้าใจผิดกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วมีเรื่องเยอะแยะที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งก็พระเจ้านั่นแหละให้มันเกิด แต่คนก็ชอบไปตีความผิดๆจากอะไรจากค่านิยมจากมาตรฐานของเราว่า ใครเป็นผู้นำจิตวิญญาณอย่างเรื่องราวตอนนี้ถ้าเราไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เราไม่ได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เราคือคนในสมัยนั้นเราก็คงจะเข้าใจว่ายอห์นเป็นผู้นำจิตวิญญาณ แล้วนายเยซูที่เป็นรับบัพติศมานั้นก็เป็นแค่สาวกคนหนึ่งคนที่สนใจเรื่องพระเจ้าผู้เชื่อคนหนึ่ง ที่นั่นเอง ถูกไหมฮะซึ่งเข้าใจผิดเต็มๆนะเว้นแต่ว่าใครที่รู้จักยอห์นจริงๆใครที่คุยกับยอห์นจริงๆใครที่เป็นคนใกล้ชิดยอห์นจริงๆก็จะรู้ว่า ยอห์นก็พูดมาตลอดว่าเขาไม่ใช่ผู้นำจิตวิญญาณ เขาเป็นแค่อะไร เป็นแค่คนเตรียมทางนะนึกภาพว่าถ้าพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์ ยอห์นก็เป็นเหมือนแค่คนกวาดทางให้มันเรียบร้อยปูพรมอะไรประมาณนี้นะครับให้กษัตริย์เดินก็แค่นั้นเอง นะครับไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้อะไรเลย แต่ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือคนทั้งหลายนั่นแหละ คือตัวปัญหา ที่ไปอะไรยอห์นก็ไม่เคยพูดว่ายอห์นเป็นผู้นำจิตวิญญาณไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นพระคริสต์ แต่ผู้คนนั่นแหละที่มองจากสิ่งที่เห็นสิ่งที่ยอห์นทำสิ่งที่ยอห์นพูดสิ่งต่างๆแล้วก็ไออุปโลกคิดกันไปเองว่ายอห์นเป็นพระคริสต์ ยอห์นเป็นผู้นำจิตวิญญาณแล้วก็ไปติดตามแห่ติดตามกันเป็นแถว นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ระวังดีๆนะครับอย่าเพิ่งสรุปจากสิ่งที่คุณเห็นว่าใครทำอะไรยิ่งใหญ่แล้วเขาจะกลายเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่ผมพยายามบอกคุณมาตลอดนั่นนะว่า ไม่ว่าเขาจะทำการอัศจรรย์เขาจะขับผีเขาจะอะไรก็ช่างอ่ะนะเขาจะวางมือคุณแล้วมันเกิดนู่นนี่นะอะไรก็ช่างคุณจำไว้เลยว่าจำนะจำให้ฝังใจไปเลยว่าไม่สำคัญเลยว่าเขาทำอะไรยังไงเขาก็ไม่ใช่ อย่างตรงนี้ยอห์นให้บัพติศมาพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าเขาทำหรือไม่ทำอะไรมันไม่ได้ทำให้ใครกลายเป็นผู้นำจิตวิญญาณ นะครับ ทีนี้ดูต่อย้อนกลับมาตอนเริ่มต้น ยอห์นเนี่ยชัดเจนมากว่าเป็นเพียงผู้นำทางมันอย่าเรียกว่าผู้นำทางเนี่ยก็ผิดอีก ผู้เตรียมพระคัมภีร์ใช้คำว่าเตรียมถูกแล้วนะครับเตรียมนะครับที่ผมพูด ให้พี่น้องเห็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็เหมือนว่าพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์ ยอห์นก็คล้ายๆคนที่มาปูพรมมาทำความสะอาดเส้นทางอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเรียกคนอย่างนี้ว่าผู้นำไม่ได้ มันคือผู้เตรียมทาง นะครับยอห์นก็ไม่ใช่ผู้นำทางจิตวิญญาณของพระเยซู แต่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่คือถ้าคุณจับแค่ภาพว่ายอห์นให้บัพติศมาพระเยซูคริสต์แล้วคุณก็ไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย คุณก็จะสรุปไปเองว่ายอห์นเป็นผู้นำจิตวิญญาณซึ่งผิด นะคุณพลาดประเด็นเลยไม่รู้เลยว่าผู้นำจิตวิญญาณที่แท้จริงคือใครนะครับ เราดูเรื่องราวของยอห์นอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็พูดเรื่องยอห์นว่ายอห์นเนี่ยเป็นผู้เตรียมทางนะครับเสร็จแล้วก็มีคนเยอะแยะเลยนะครับ จากทั่วสารทิศก็มา หายอห์นมาสารภาพความผิดบาป แล้วก็รับบัพติศมาพี่น้องสังเกตอะไรไหม ปกติเนี่ยเราสารภาพบาปกับใคร จริงๆก็ตลอดมาบริบทพระคัมภีร์ตลอดมาตั้งแต่แรกมันก็สารภาพบาปกับพระเจ้านะเครื่องบูชาอะไรต่างๆก็ถวายใคร ก็ถวายพระเจ้านะไม่ได้ถวายคนกลางนะ แต่ในที่สุดคนก็เริ่มเพี้ยนอย่างที่เปาโลเคยพูดนะครับว่ามนุษย์เนี่ยมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าเขาจะรู้จักพระเจ้ามากแค่ไหนแต่ในที่สุดถ้าไม่ระวังดีๆเดี๋ยวเขาก็จะเอาความรู้จักพระเจ้ามาสร้างเป็นตัวตนเป็นมนุษย์แล้วก็สุดท้ายก็ไปนมัสการมนุษย์แทนพระเจ้าจนได้อะนะนี่คือเรื่องผิดปกติของพวกเราที่มันเกิดจะเป็นปกติเพราะฉะนั้นระวังดีๆหลายคนตอนที่มารู้จักพระเจ้าใหม่ๆเชื่อพระเจ้าใหม่ๆก็มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าดีรู้จักพระเจ้าดีแต่ไปไปมากลายเป็นอะไรซะกลายเป็นอาจารย์ซะอย่างนั้นนะ กลายเป็นโอ้โหมีอาจารย์ขึ้นมาซะอย่างนั้น นะแล้วก็คิดไปเองว่าอาจารย์คนนี้จะทำให้คุณรู้จักพระเจ้ามากขึ้นคุณจำไว้นะครับไม่จริง นะ ไม่มีอาจารย์คนไหนทำให้คุณรู้จักพระเจ้ามากขึ้นหรอกหรือถ้าทำก็ไม่ใช่อาจารย์คนนั้นเป็นคนทำแต่พระเจ้าเป็นคนทำไม่ต้องไปให้เครดิตอาจารย์หน้าไหนทั้งนั้นผมคุณก็ไม่ต้องมาให้ นะไม่มีอาจารย์หน้าไหนทั้งนั้นมีสิทธิ์มาเคลมเครดิตว่าเขามีส่วนส่งเสริมชีวิตคุณไม่มี ไม่ต้องมาเคลมอะไรทั้งนั้น นะไม่ต้องไปให้เครดิตใครด้วยแล้วใครรับนี่นรกนะครับ ไม่ต้องไปให้ใครด้วยเมื่อคุณจะโยนนรกให้เขาซะเปล่าๆนะครับพระเจ้าทั้งนั้นจำไว้เลยพระเจ้าทั้งนั้น ไม่ต้องไปเอาใครมาวางไว้ตรงไหนเพื่อจะบอกว่าโอ้ถ้าไม่มีอาจารย์คนนี้ฉันจะไม่รู้จักพระเจ้าเลย ไม่จริงครับ ถ้าอาจารย์คนนี้ไม่ได้เกิดคุณก็รู้จักอยู่ดีแหละถ้าคุณจะรู้จักอ่ะ คุณว่าพระเจ้าใช้คนอื่นไม่ได้หรือไง คุณดูถูกพระเจ้ามากนะถ้าคุณพูดจาประมาณนี้โอ้เนี่ย ถ้าฉันไม่มีอาจารย์คนนี้นะถ้าฉันไม่มีอาจารย์ถ้าฉันไม่ได้เจออาจารย์นะฉันคงไม่ได้กลับใจฉันคงไม่ได้ รู้จักพระเจ้าจริงพี่น้องใช่แล้วครับ บางทีคุณพูดอย่างนั้นคุณลืมคิดไปนะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหน ขอบคุณพระเจ้านะก็มีอาจารย์ที่ดีก็ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีอาจารย์คนนั้นคุณจะไม่รู้จักคุณอย่าดูถูกพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่าดูถูกพระเจ้า พระเจ้ามีวิธีแหละที่จะให้คุณรู้จัก นะครับให้เกียรติคนนะดีแต่อย่าไปยกคนอย่าไปนับถือคนเพราะไม่ได้ บางครั้งการนับถือมันจะกลายเป็นการนมัสการ เราให้เกียรติกันพอแล้ว นะครับ บริบทตอนนั้นก็คือเอาตรงๆก็คือว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มองยอนแบบผิดๆไปเรียบร้อยแล้ว แต่ย้ำนะครับยอนไม่ได้พูดยอนไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นสิ่งนั้นแต่สิ่งที่ยอนทำคืออะไร เขาประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเขาบอกให้กลับใจใหม่มันก็คล้ายๆใครมันก็คล้ายๆพระคริสต์คล้ายๆสิ่งที่พระเจ้า ทำ นะครับแล้วมันก็ดูเป็นอะไรดูเป็นผู้นำ จิตวิญญาณเพราะไม่มีใครทำกันเลยเรื่องนี้ไม่มีใครพูดเรื่องจิตวิญญาณเลย มีแต่ยอนพูด เขาก็เลยมองว่าอะไร ยอนเป็นผู้นำจิตวิญญาณแล้วในที่สุดการเป็นผู้นำจิตวิญญาณก็ไปถึงขั้นอะไร ไปสารภาพบาปกับใคร กับผู้นำจิตวิญญาณถามว่ามันใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเรียกใครว่าผู้นำจิตวิญญาณและเราก็ไม่ใช่ผู้นำจิตวิญญาณ นะครับ เสร็จแล้วในกลุ่มคนที่มาหายอนเนี่ยนะครับก็มีอะไรด้วยมีพวกฟาริสีและพวกซาดูสีพา กันมาเป็นอันมาก นะครับ ยอนเห็นก็เลยกล่าวแก่คนกลุ่มนั้นว่าเจ้าชาติงูร้าย นะครับด่าก่อนเลย ใครได้เตือนเจ้าให้หนีจากพระอาชญาซึ่งจะมาถึงนั้นโอเคคุยกันตรงนี้ก่อน ยอห์น ด่าก่อนเสร็จแล้วก็เตือนสติว่าโอเค เจ้าชั่วทั้งหลาย รู้ใช่ไหมว่าที่มาเนี่ย ใครเรียกคุณมา ยอห์นกำลังจะบอกว่าที่คุณมาเนี่ยพระเจ้าเรียกคุณมานะเพราะฉะนั้นอย่าทำเล่น อย่าลองดี นะครับ เหตุฉะนั้นจงพิสูจน์การกลับใจของคุณด้วยผลที่เกิดขึ้น คุณอย่าได้คิดนะว่าพวกคุณเป็นลูกหลานอับราฮัม นะครับ เพราะฉะนั้นยอห์นกำลังบอกพวกฟาริสีพวกซาดูสีพวกนี้เนี่ยนะครับว่าที่แห่แห่กันมาเนี่ยนะครับคุณรู้กันไหมหรือรู้ใช่ไหมหรือรู้หรือเปล่าว่าใครเรียกพวกคุณมา ก็คือพระเจ้านะเรียกพวกคุณจึงมา ไม่ใช่เพราะว่าผม ไม่ใช่เพราะว่าใครแต่พระเจ้าอยู่เบื้องหลังเรียกพวกคุณมา เพราะฉะนั้นไหนๆก็มาแล้วเนี่ยอย่า หมิ่นประมาทพระเจ้า มีบาปอะไรก็สารภาพและกลับใจซะอย่าทำเล่น นะครับ และพวกคุณคือในบรรดาคนที่มาหายอนเนี่ยนะครับเพราะในนี้ก็บอกมีคนจากทั่วสารทิศ แน่นอนว่ามันต้องมีคนต่างชาติด้วย หรือคนที่มีเลือดผสมหรือว่าคนที่ไม่ใช่ลูกหลานอับราฮัมแท้ๆปนมาด้วย เพราะฉะนั้นพวกกลุ่มเนี้ยเขาก็จะรู้สึกเป็นยังไงครับ เขาเป็นยิวแท้เขารับใช้พระเจ้าเขาก็จะรู้สึกยังไงหน่อย รู้สึกเป็น ลูกค้า VIP อ่ะ นึกออกไหม เหมือนคนพวกนี้เหมือนยอนเป็นผู้ให้บริการในการรับบัพติศมา แล้วคนก็แห่กันไปใช้บริการเป็นลูกค้านะครับแล้วก็มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งก็เป็นลูกค้ากลุ่ม VIP ก็คือพวกซาดูสีพวกธรรมาจารย์พวกเนี้ย นะครับซึ่งเป็นลูกหลานอับราฮัมแท้ๆนะเป็นสายเลือดยิวแท้เลย เขาก็จะรู้สึกยังไงหน่อย ก็จะรู้สึกภูมิใจหน่อยๆนะรู้สึกเหนือกว่าไอ้คนต่างชาติกลุ่มข้างๆเนี่ย นะครับ ซึ่งยอนก็เตือนเลยว่าแล้วบางทียอนอาจจะเห็นท่าทีเขาก็ได้ว่าเขาดูเขาภาคภูมิใจจังเลยนะว่าดีกว่าคนทุกกลุ่มในนั้นนะครับ ยอนก็เลยด่าเลย ด่าให้กลับใจ อย่าทำเล่นนะครับแล้วก็เตือนว่าพวกคุณน่ะอย่าคิดว่าเป็นลูกหลานยิว แล้วคุณจะดีกว่าคนอื่นนะมันเหมือนกันแหละ นะครับเพราะฉะนั้นก็จงกลับใจเหมือนทุกๆคนนั่นแหละนะครับ แล้วถ้าใครไม่ยอมกลับใจใหม่นะครับอย่างที่บอกว่าคนที่เรียกพวกคุณมาเนี่ยคือพระเจ้าทรงฤทธิ์ บัดนี้เนี่ยขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้วนะต้นไม้ทุกต้นไม่เกิดผลดีจะต้องตัดและโยนทิ้งในไฟ เราก็คือยอห์นเนี่ยนะครับให้บัพติศมาด้วยน้ำ สำแดงถึงการกลับใจใหม่ก็จริงแต่ พระองค์ผู้จะมาภายหลังเราก็คือพระเยซูคริสต์นั่นแหละนะครับ พระองค์มีฤทธิ์อำนาจยิ่งกว่า ซึ่งเราไม่คู่ควรแม้แต่จะถอดฉลองพระบาทพระองค์จะทรงให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ นะครับ สิ่งที่ยอห์นพูดตรงนี้ก็คือชัดเจนมาก นะครับว่า คนหลายคนอาจจะมองว่ายอห์นคือพระคริสต์ ยอห์นคือผู้นำทางจิตวิญญาณแต่ยอห์นก็พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าพูดในหลายบริบทว่าเขาไม่ใช่ เขาไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นเขามันก็แค่อะไร แค่คนที่เตรียมทางอ่ะไม่ใช่นำทางนะเตรียมทางเตรียมเส้นทาง กวาดเส้นทางปูพรมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ผู้ที่จะมาภายหลังต่างหากที่เป็นตัวจริงเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่แท้จริงที่จะมา ชำระพวกเราจริงๆนะครับซึ่งภายหลังก็บันทึกเรื่องราวของพระเยซูพระเยซูก็มาด้วย นะครับ ดูต่อ เสร็จแล้วพระเยซูคริสต์ก็มาที่แม่น้ำจอร์แดนก็คือที่เดียวกันนั่นแหละนะครับ เพื่อมารับบัพติศมาจากยอห์นนี่อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นภาพที่ ชวนให้เข้าใจผิดมากๆเลย นะหมายถึงคนสมัยนั้นนะที่เห็นภาพเนี้ย นะครับมันไม่แปลกที่คนจะมองว่ายอห์นเป็นผู้นำจิตวิญญาณ นะเพราะขนาดอะไรเพราะขนาดพระเยซูก็ยังไปรับบัพติศมากับยอห์นเลย นะครับแล้วจะให้คิดยังไงก็เนี่ยที่ผมบอกว่า มันจะมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ชวนให้คุณคิดหรือเชื่อไปเองว่ามนุษย์หรืออาจารย์หรือใครก็แล้วแต่ที่ให้บัพติศมาคุณนู่นนี่นั่น หรือวางมือรักษาโรคคุณหรืออธิษฐานเผื่อคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ช่างนะครับ มันจะเป็นภาพที่ชวนให้คุณคิดว่าเขาเป็นผู้นำจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งไม่จริง แล้วไม่ต้องมาพูดว่าถ้าไม่มีอาจารย์คนนั้นวันนี้คนนู้นคนนั้นเนี่ยแล้วคุณจะไม่ได้รับการเปิดเผย ไม่เกี่ยวถ้าคุณพูดอย่างนั้นแสดงว่าคุณดูถูกพระวิญญาณบริสุทธิ์ ว่าถ้าไม่มีอาจารย์คนนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์คงไม่มีปัญญาช่วยฉันถ้าไม่มีอาจารย์คนนั้น คุณเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังพูดไหมถ้าคุณบอกว่าเนี่ยขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะถ้าไม่มีอาจารย์คนนั้นคนนี้เนี่ยหรือถ้าไม่เจออาจารย์คนนู้นคนนี้เนี่ย ฉันคงไม่อะไรก็แล้วแต่ พี่น้องถ้าผมก็รู้ว่าคุณไม่ได้พูดโดยเจตนาร้ายหรอกนะครับแต่คิดให้มากขึ้นเวลาพูดอะไรอย่างนี้เนี่ย คุณคิดดีๆนะว่าคุณกำลังหมายความว่ายังไง คุณกำลังหมายความว่าถ้าไม่มีอาจารย์คนนั้นคนนี้พระเจ้าไม่มีปัญญารักษาฉันหรอก เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณใคร ขอบคุณพระเจ้าที่มีอาจารย์คนนี้ ตกลงคุณขอบคุณใครกันแน่ คุณเข้าใจความหมายไหม ยอห์นเนี่ยให้บัพติศมาเยอะมากนะน่าจะเป็นคนที่ให้บัพติศมาเยอะที่สุดแล้วมั้งในสถิติโลกเนี่ยนะครับ ยอห์นก็ไม่ได้คิดว่าการที่ยอห์นให้บัพติศมาเยอะประกาศเยอะหรืออะไรเยอะหรือมีคนติดตามหรือคนศรัทธาเยอะเนี่ยแล้วมันจะทำให้ยอห์นศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ของยอห์นเนี่ย มันเป็นคนคิดกันไปเองมันอยู่ในหัวคนอ่ะมันไม่ใช่ความจริงอ่ะคนคิดกันไปเองอ่ะ นะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ยอห์นไม่บ้าจี้ตาม แต่ ในปัจจุบันคุณกลับมาดูในโลกปัจจุบันของเรา โอเคมีหลายคนก็อยู่ในบริบทเดียวกับยอห์นนั่นแหละนะครับให้บัพติศมามากนะครับนู่นนี่นั่นก็มีประสบการณ์คล้ายๆยอห์นนั่นแหละเสร็จแล้วก็เป็นยังไงครับ ก็จะมีคนบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาอาจารย์คนนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลย ปัญหาคืออาจารย์จำนวนมากนะเกือบจะ 100% เนี่ย ไม่ได้มีนิสัยเหมือนยอห์น หรือเปล่าท่านอาจารย์เปาโลอ่ะ คนพวกนี้นี่ถ้าใครมายกนี่แทบจะอกแตกตายอ่ะ นะครับ แต่ปรากฏว่าอาจารย์ปัจจุบันในไม่ใช่เฉพาะปัจจุบันนะคงเป็นมานานแล้วแหละนะแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยมันคือในปัจจุบัน อาจารย์จำนวนมากเนี่ยพอมีความสำเร็จนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับอาจจะวางมือรักษาโรควางมืออธิษฐานเผื่อขับผงขับผีรักษาโรคจริงนะผมไม่ได้บอกไม่จริงนะผมไม่ได้บอกแหกตานะแต่แหกตาก็มี แต่เราพูดเฉพาะที่จริง ต่อให้เป็นของจริง นะครับ ถามว่าถ้าไม่ใช่อาจารย์คนนั้นเนี่ยพระเจ้าจะทำการได้ไหม เนี่ยคือคำถามที่สำคัญ แต่เรามักติดอะไร เรามักจะติดที่คน ยึดติดอยู่ที่คนแล้วก็ยกคนขึ้นมานะครับ จำที่ผมพูดได้ใช่ไหมปัญหาอยู่ตรงไหนปัญหาก็คือเมื่อคุณยกใครขึ้นมาก็ตามเป็นผู้นำวิญญาณคุณมันเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนคุณกำลังเอาอะไรบางอย่างมาขวางท่อที่พระเจ้าพยายามจะสื่อสารกับคุณน่ะ พระเจ้าพยายามจะสื่อสารกับคุณโดยตรงหรือแม้แต่อาจารย์เปาโลก็พยายามให้คุณสื่อสารกับพระเจ้าโดยตรงแต่คุณดันไปอะไร คุณดันไปเอาอาจารย์ขึ้นมานะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคุณจะรู้ได้ไงว่า อาจารย์เนี่ยเขาคือผมก็ไม่ได้บอกเขาจะเจตนาร้ายกับคุณนะอันนี้พูดในแง่ดีนะ แต่ผมว่าพวกที่ทำเป็นผู้นำจิตวิญญาณพวกที่ทำตัวเป็นผู้นำจิตวิญญาณน่ะไม่น่าจะเป็นคนดีนะ หนึ่งไม่ชั่ว สองถ้าเป็นคนดีแสดงว่าโง่ ไม่เข้าใจ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะชั่วหรือโง่ก็ตามคุณก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ใช่คนที่มีคุณสมบัติจะนำคุณ ถ้าเขาชั่วยิ่งไม่ควรตามเขาและยิ่งเขาโง่เป็นไง ไม่ว่าเขาจะชั่วหรือเขาจะโง่ก็ตามเขาก็เสร็จมานำไปที่เดียวกันนะครับอาจารย์โง่กับอาจารย์ชั่วจะพาคุณไปที่เดียวกัน ต่อให้เขารักคุณได้ตายนะแต่ถ้าเขาโง่อะ เขาก็จะพาคุณไปที่เดียวกันกับอาจารย์ชั่ว เพราะฉะนั้นเพื่อจะตัดปัญหานี้โดยสมบูรณ์เลยคือทำยังไง ก็อย่ามีไงครับ ไม่ต้องมีผู้นำจิตวิญญาณเลยจบ เรื่องนี้ก็จะไม่เกิดอะไรกับคุณเรื่องนี้จะไม่มีผลอะไรกับคุณเลยไม่ต้องไปสนใจเลยว่าอาจารย์ไหนดีอาจารย์ไหนชั่ว นะคุณแทบไม่ต้องมาสนใจเลยว่าผมดีหรือชั่ว นะครับเพราะจริงๆยังไงคุณก็ไม่ได้นับถือผมอยู่แล้วและผมก็ไม่ได้ขอให้คุณนับถือผมและคุณต้องไม่นับถือใครเลยให้เกียรติ แต่อย่านับถือ นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณดูแล้วคุณอธิษฐานคุณพิสูจน์แล้วคุณสังเกตแล้วคุณคิดคุณใคร่ครวญแล้วคุณเทียบเคียงกับพระคัมภีร์แล้วคุณ เทียบเคียง กับสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกคุณ อะไรเชื่อได้ก็เชื่ออะไรจริงก็เชื่ออะไรไม่จริงเชื่อไม่ได้ก็อย่าไปเชื่อมันก็โยนไปทิ้งก็แค่นั้นเอง ชีวิตคริสเตียนมันก็มีแค่นี้ นะครับแต่ปัญหาคือ มีคนจำนวนมากทำตัวเป็นผู้นำจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเองหรือโดยที่คนอื่นเขาอวยกันขึ้นมาก็ตามและเยอะมากเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ก่อปัญหาไม่จบไม่สิ้น นะย้ำนะครับ ไม่สำคัญว่าเขาจะเป็นคนดีคนเลว แต่ทันทีที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณนั่นคือวิบัติสำหรับชีวิตคุณและตัวเขาเอง ในสังคมจำนวนมาก นะครับและนิสัยของมนุษย์เนี่ยนะครับมันแปลกแต่จริงคือ ชอบปั้นมนุษย์หรือชอบยกมนุษย์ขึ้นมาวางไว้ระหว่างพวกเขากับพระเจ้าทั้งที่พระเจ้าฉีกม่านในพระวิหารเพื่อให้พวกเขาเข้าไปพบพระเจ้าโดยตรงแต่ไม่รู้อีท่าไหนมนุษย์ก็ยังพยายามอะไร ยังหาเรื่องชอบเหลือเกินชอบหาเรื่องเอาใครบางคนเนี่ยมาวางกั้นระหว่างเขากับพระเจ้าเสมอเลยมาเป็นกันชน นะ คุณคิดอะไรอยู่เราก็ไม่ทราบนะครับแต่ผมบอกเลยว่าคุณเนี่ย โดยไม่รู้ตัวคุณจะเสร็จไอ้คนนั้น คือเราก็ไม่รู้สึกว่าเราเอาคนนั้นเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยนะครับเพื่อให้เขามาทำลายชีวิตเราไม่มีใครคิดอย่างนั้นอยู่แล้วแต่การที่มีคนคนนั้นมันเสร็จไปตามแผนการของซาตาน ซาตานก็จะใช้คนคนนั้นนั่นแหละทำลายชีวิตคุณ นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องไม่มีผู้นำจิตวิญญาณและคุณต้องไม่เป็นผู้นำจิตวิญญาณ แล้วผมพูดอย่างนี้แปลว่าไม่ต้องมีการรับใช้พระเจ้าเลยใช่ไหม ก็ไม่เกี่ยวเนี่ยทำไมการรับใช้พระเจ้าต้องเป็นผู้นำเลยเอาคุณกลับมาอ่านเรื่องยอห์นหน่อย ยอห์นรับใช้พระเจ้าไหม เราถามว่าเขาเป็นผู้นำไหม ผู้นำตรงไหน คิดกันไปเองทั้งนั้นคุณเข้าใจไหมครับ คิดกันไปเองทั้งนั้นเรียกกันไปเองทั้งนั้นแต่ไปถามยอห์นเนี่ยยอห์นคิดว่ายอห์นใช่ไหม ไม่ใช่ ความคิดยอห์นก็เป็นแค่อะไรก็เป็นแค่เด็กกวาดถนนน่ะ นะจริงๆคำว่าผู้รับใช้เนี่ยมันควรจะเปลี่ยนเป็นคนรับใช้ซะให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไปจะได้เลิกบ้าเลิกนับถือกันสักทีนึง เลิกยกชูกัน นะครับเรามันก็แค่คนรับใช้ของพระเจ้ามันก็แค่คนกวาดถนน นะแค่เด็กล้างส้วมเท่านั้นเองพวกเราผมเนี่ย พวกเราก็แค่เด็กล้างส้วมเด็กกวาดถนนก็เท่านั้นนะอย่าไปยกชูอะไรกันมากๆบรรดาผู้รับใช้ทั้งหลายนั่นนะ ครับอย่าไปทำให้มันศักดิ์สิทธิ์ ผีทั้งนั้น นะครับ สรุปนะครับ เหตุการณ์นี้คือยอห์นให้บัพติศมาพระเยซูคริสต์ ซึ่งแน่นอนคุณก็รู้ว่ายอห์นไม่ใช่ผู้นำจิตวิญญาณแน่เป็นไปไม่ได้พระเยซูคริสต์ต่างหากเป็นผู้นำ แต่เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นมาตลอดจะมีเหตุการณ์เยอะแยะที่ชวนให้คุณเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นนะครับอย่าตัดสินว่าใครเป็นผู้นำจิตวิญญาณ โดยยกเอาเหตุการณ์นู่นนี่นั่นโอ้ยอาจารย์เขาเป็นผู้นำจิตวิญญาณจริงๆนะก็วันนั้นเขาทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อ้าวเรายอห์นให้บัพติศมาพระเยซูยอห์นเป็นผู้นำพระเยซูป่ะ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าปัจจุบันเนี่ยใครมันจะทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันมีสิทธิ์เป็นผู้นำจิตวิญญาณไหมครับ ไม่เกี่ยว ไม่เป็น นะครับไม่อะไรเลย เขาให้บัพติศมาคุณก็ไม่ได้แปลว่าเขาใหญ่กว่าคุณนะเนี่ยยอห์นให้บัพติศมาพระเยซูแปลว่ายอห์นใหญ่กว่าพระเยซูใช่ไหม เขามาวางมือเจิมคุณนี่แปลว่าเขาใหญ่กว่าคุณใช่ไหม อย่าสับสน โยนมันทิ้งให้หมด นะครับมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันทั้งนั้น นะครับต่างกันแค่ตำแหน่ง นะครับ เราให้เกียรติกันพอแล้วแต่ไม่ต้องถึงขนาดนับถือกลายเป็นผู้วิเศษกลายเป็นผู้นำจิตวิญญาณเดี๋ยวคุณจะตายเอานะครับให้เราหลับตาเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราเองจะไม่หลงไปโดยเหตุการณ์ต่างๆในอดีตหรืออนาคตหรือปัจจุบันก็ตามที่ชวนให้เราคิดไปว่ามันมีผู้นำจิตวิญญาณมีผู้ที่ได้รับการเจิมพิเศษ เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นที่ซาตานมันสร้างกันขึ้นมา ขอช่วยเราฉลาดขอปลดปล่อยเรา ออกจากความคิดโง่เขลาที่ยกมนุษย์ขึ้นมา วางไว้ระหว่างเรากับพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์ ที่เคยถูก การที่เราเอาคนเข้ามาขวางไว้เอาคนเข้ามาเชื่อมต่อ ทำให้เกิดความสับสนเวลานี้ขอล้างการสื่อสารทั้งหมดทิ้ง แล้วเริ่มต้นเรียนรู้กับพระองค์ใหม่ มีแต่เรากับพระองค์กับพระเยซูเท่านั้น ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะครับ นะครับผมไม่แน่ใจผมลืมแล้วอาทิตย์นี้เจอน้องเลี้ยงหรือเปล่าเจอใช่ไหม โอเคนะครับก็เจอตามที่นัดหมายไว้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับสวัสดีครับ